มาข่าวนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นข่าวของการรีวิวข้าวค่ะ ข้าว10 ปีกินได้ท้องไม่เสีย
อืม
นะคะเขามีการเมื่อวันที่ 6 ค่ะเขามีการพาสื่อมวลชนและผู้ส่งออกลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไปตรวจสอบข้าวนะคะจากโครงการจำนำในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณภาพของข้าวเนี่ยลองดูสิลองชิมสิมันไม่มีกลิ่นหืนนะ
อืม อืมๆๆ
ไม่มีความรู้สึกว่ามันจะกินไม่ได้คือความหอมอาจจะมีการลดลงบ้างไม่เหมือนข้าวใหม่แต่ความนุ่มนวลเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะถามว่าทำไมต้องตรวจสอบนะคะเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขากำลังจะเอาข้าว
อืม ครับ
150,000 ตันเนี้ยออกขายออกประมูลขายไปเลย
อืม ครับ
ค่ะ
เขาบอกอย่างน้อยก็ได้รายได้กลับมาสักประมาณ200-400 ล้านบาทนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง คราวนี้เนี่ย หลายๆคนก็บอกออกมากังวลว่ามันกินได้จริงๆหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
มีทั้งฝ่ายทางประชาธิปัตย์นะฮะคุณราเมศก็ออกมาบอกว่ามันมีได้ข่าวว่าต้องไปซาวข้าวซาวน้ำตั้ง 13-15 น้ำมีบ้านใครคือปกติเฟสซาวน้ำเดียวเอง
15 15
<laughs> ก็
อภิสองอภิสองเพราะว่าอันแรกอาจจะแบบอาจจะดูขุ่นหน่อย
เออ
ค่ะ
นะฮะคือเฟซซื้อจากแหล่งเกษตรกรที่เรามั่นใจไง
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่านี่เขาซาว
อืม
13-15 น้ำเขาบอกว่ามีมอดลอยอยู่เป็นจำนวนมากแสดงว่าไม่ได้มีคุณภาพข้าวอย่างแท้จริงสินู่นนี่ต่างๆนานาแล้วเขาบอกว่าก็มีดราม่ากันบอกว่าถ้าคุณคิดว่าข้าวมีคุณภาพคุณก็ไปหุงให้รัฐมนตรีกินกันเองสิทุกวันเลยนู่นนี่นะฮะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็
ค่ะ
เลยมีการส่งข้าวให้สื่อมวลชนชิมด้วย
<laughs> พี่ยุทธ
พี่ยุทธก็เลยชิมกับน้องไบรท์นั่นเอง
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็พี่ยุทธก็บอกว่าข้าวก็ยังหุงขึ้นหม้อนะจะร่วนๆกว่าข้าวธรรมดาหน่อย นะครับไบรท์ชิมแล้วไบรท์ก็บอกว่าก็ไม่หอมเท่าข้าวหอมมะลินะคะความนุ่มก็หายไปหน่อยนึงแต่ข้าว ก็ยังเป็นข้าวนะครับมีการเรียงเม็ดสวยงามรู้สึกว่าเป็นข้าวธรรมดานะครับนั่นเองนะครับแต่ที่มีดราม่าเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือคนโซเชียลเขาเป็นห่วง
ค่ะ
เรื่องสารอัลฟาท็อกซินครับก็
ที่มันเกิดได้
ไปขึ้นในเพจ Drama Addict ด้วยเหมือนกันเขาบอกว่าในบรรดาพวกธัญพืชแห้งทั้งหลายเนี่ยมันมีโอกาสนะครับโดยเฉพาะในเขตร้อนชื้นบ้านเราเนี่ยจะมีโอกาสเกิดเชื้อราที่ผลิตสารพิษตัวนี้ได้อย่างเช่นธัญพืชถั่วข้าวกระเทียมข้าวโพดพริกแห้งอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะมีการตรวจการปนเปื้อนของอัลฟาท็อกซินก่อนไหมเพราะว่ากินเข้าไปมันอาจจะเป็นมะเร็งได้
อืม
นะครับแล้วก็อัลฟาท็อกซินพวกนี้ มันทำให้เป็นมะเร็งตับ แล้วก็เวลาที่เราเอาไปปรุงอาหารนะครับสามารถทนความร้อนได้ถึง260องศาจะต้มให้เดือดหรือหุงก็ไม่สามารถทำลายสารพิษตัวนี้ได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของข้าวค่ะก็ อันนึงมันก็จะมีดราม่าและการช่างสังเกตนะคะว่าตอนที่คุณภูมิธรรมกินโชว์เนี่ยเขาก็จะกินกับกะเพราใช่ไหมคะเขาบอกว่าทำไมช้อนตัก
อืม ครับ
ติดแต่กะเพราอะคะทำไม <laughs> ไม่ติดข้าวล่ะคะแต่จริงๆเรื่องอันนี้พี่ว่าการตรวจสอบคุณภาพของข้าวเราสามารถตรวจสอบแบบที่เป็นหลักวิชาการได้ไม่ใช่หรืออะคือมันไม่ใช่แค่การหุงแล้วกินได้นะเธออะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืม ครับ ครับ อืมอืม
จริงๆก็ให้ตรวจอย่างเป็นกิจจลักษณะไปเลยก็อาจจะทำให้ความมั่นใจมากขึ้นละกันแต่ความมั่นใจมากขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าเราจะหันไปกินข้าวเก่า10 ปีนะพี่อ้อยว่าในบางทีเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมีคนบอกว่าอ่ะเธอกินข้าวสิเฟียจ๋าพี่เนี่ยหมักเอาไว้ตั้ง10 ปีชนะ <laughs> เราก็จะแบบว่านะมันก็เป็นความที่รู้สึกว่าอุ้ยเหรอ <laughs> ทำไมถึงต่อให้เราบอกว่ากินได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะมันเป็นความส่วนบุคคลนะที่จะแบบว่ากล้าหรือไม่กล้าอะ
เนี่ยเขาถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาแค่หุงโชว์แค่นี้มันไม่จบเลยต้องถ้าเอาไปส่งแลบตรวจสอบกันอย่างจริงจังคนก็อาจจะแบบยอมออกมากินหรือว่ายอมรับข้าวนี้มากขึ้น
ส่งแลบไปเลยค่ะจริงๆแล้วอะ
นะครับ
Green Morning Show.